สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเรียนในรายวิชาความแข็งแรงของวัสดุนะครับ สำหรับเนื้อหาแรกนะครับก็คือในเรื่องของหลักการทั่วไปของความแข็งแรงของวัสดุนะครับ แล้วก็ความเค้นและความเครียดนะครับ ในเนื้อหาแรกนะครับ หลักการทั่วไปของความแข็งแรงของวัสดุเนี่ยจะเป็นเนื้อหาสั้นๆนะครับ เป็นการอธิบายเกี่ยวกับหลักการทั่วๆไป นะครับ ก็อาจารย์จะจะบรรยายให้ฟังนิดหน่อยนะครับสำหรับ เนื้อหาแรกนะครับ เกี่ยวกับหลักการทั่วไปของความแข็งแรงของวัสดุเนี่ยนะครับกลศาสตร์วัสดุนะครับเขาบอกว่า มีความเกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับ และการวิเคราะห์แรงในภายในวัสดุนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากแรงต่างๆ ที่มากระทำ นะครับ เป็นศาสตร์หนึ่งนะครับที่นำมาใช้ รองรับการออกแบบเครื่องมืออุปกรณ์นะครับ ที่ต้องการรับภาระหรือแรงกระทำตั้งแต่เครื่องจักร นะครับ เครื่องมือนะครับไปจนถึงยานยนต์นะครับ และโครงสร้างที่มีลักษณะซับซ้อนนะครับ ในการศึกษาผลที่เกิดจากแรงภายนอกมากระทำต่อวัสดุ นะครับ เพื่อนำผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ไปใช้ในการออกแบบชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ให้เกิดความแข็งแรงและปลอดภัยนะครับ ซึ่งถ้าอาจารย์เล่าให้ฟังคร่าวๆก็ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โครงสร้าง รถยนต์นะครับ โครงสร้างรถยนต์ อันนี้ก็จะต้องวิเคราะห์การบิดตัวนะครับของคัสซีนะครับ โครงสร้างของเพลาอะไรพวกนี้นะครับ อะไรที่เป็นจุดหมุนก็จะต้องมีความแข็งแรงนะครับ โดยใช้หลักการของพวกนี้นะครับ ที่เกี่ยวกับความเค้น ความเครียด แรงดึง แรงบิดอะไรพวกนี้เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ อีกอย่างหนึ่งเห็นได้ชัดพวกเครนนะครับ เครน เครน นะครับรอเรือนะครับ เครน เครนยกเหล็ก เครนยกตู้สินค้า เครนต่างๆนะครับ ที่ใช้ความแข็งแรง หรือแม้กระทั่งเครนที่ยกตู้ลงเรือสินค้านะครับ ก็จะต้องมีความแข็งแรงที่สูงๆนะครับ การต่อจอย การต่อน็อตอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเอาศาสตร์พวกนี้แหละเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ ในการ วิเคราะห์ออกแบบโครงสร้างนะครับ หน่วยนะครับ โดยที่จะต้องมีหน่วยนะครับ การวิเคราะห์โครงสร้างพวกนี้จะต้องมีหน่วยนะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ เราจะใช้หน่วย เอส ไอ นะครับ ก็คือความยาว นะครับ ความยาว ระยะนะครับ วัดเป็นเมตร มวลนะครับ มวล วัดเป็นกิโลกรัมนะครับ เวลาวัดเป็นวินะครับ หน่วยของแรงนะครับ วัดเป็นนิวตัน นะครับ วัดเป็นนิวตันนะครับ โดยมีค่าเท่ากับนะครับหนึ่ง หนึ่งนิวตันนะครับ ก็เท่ากับหนึ่งกิโลกรัมเมตร per sec กำลังสองนะครับ แล้วก็จะเกี่ยวกับความดันนะครับความดันนะครับแล้วก็ความเค้นนะครับจะวัดเป็น นิวตันต่อตารางเมตรอย่างเงี้ยนะครับหรือที่เรียกว่าปาสคาลนะครับถ้าภาษาเราก็พาหรือปานะครับ โดยที่นะครับความดันหนึ่งบาร์เนี่ยนะครับเท่ากับสิบกำลังห้าบาร์ นะครับ หนึ่งบาร์นะครับเท่ากับสิบกำลังห้าปาสคาลหรือพานะครับ โดย อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ แล้วก็จะมีตารางนะครับที่นักศึกษาต้องสนใจนะครับหลักๆก็จะเป็นมวลเนี่ยนะครับมวล ชื่อหน่วยก็คือกิโลกรัมใช้สัญลักษณ์เป็น เค จี นะครับความยาวนะครับชื่อหน่วยก็คือเมตร นะครับใช้ สัญลักษณ์เป็น M นะครับเวลานะครับหน่วยเป็นวินาทีนะครับสัญลักษณ์เป็น S นะครับอุณหภูมินะครับในการคำนวณต้องเป็นเคลวินนะครับเคลวินก็คือ K นะครับแต่เราสามารถแปลงมาเป็นฟาเรนไฮต์ก็คือตัว F นะครับหรือแปลงมาเป็น C นะครับก็คือองศาเซลเซียสนะครับ กระแสไฟฟ้านะครับอันนี้ตายตัวแล้วแอมแปร์นะครับก็สัญลักษณ์เป็น A นะครับการเข้มของแสงส่องสว่างอันนี้แคนเดล่านะครับอันนี้ก็เราในหน่วยของการเรียนของเราน่าจะไปไม่ถึงนะครับระดับสูงอาจจะถึงนะครับเกี่ยวกับคำนวณความเข้มของแสงนะครับ แล้วก็จะมีอย่างอื่นอีกมากมายนะครับความเร่งนะครับเมตรต่อวิกำลังสองนะครับความเร็วเชิงมุมเรเดียนต่อวินะครับความความเร่งเชิงมุมนะครับเรเดียนต่อวินาทีกำลังสองนะครับพื้นที่ก็เป็นตารางเมตรก็คือเมตรกำลังสองนะครับ ความหนาแน่นนะครับกิโลกรัมลูกบาศก์เมตรกิโลกรัมเมตรกำลังสองนะครับ พลังงานก็เป็นจูลนะครับอันนี้อาจารย์เล่าไล่ให้ฟังคร่าวๆนะครับที่อาจจะเกี่ยวกับเรานะครับแรงนิวตันอันนี้อยู่แล้วนะครับความถี่นะครับกำลังวัตต์นี่ความดันอันนี้เกี่ยวกับเรานะครับ พานะครับปริมาณความร้อนจูลนะครับความเค้นบาร์ นะครับหน่วยพวกนี้นะครับเดี๋ยวนักศึกษาจะต้องได้เจอครับในเนื้อหาวิชานี้นะครับหน่วยพวกนี้นะครับ ก็สำหรับหลักการทั่วไปก็มีประมาณนี้นะครับก็เล่าให้ฟังคร่าวๆว่า หลักทั่วไปของ ความแข็งแรงวัสดุเนี่ยก็จะเกี่ยวกับพวกความเค้นนะครับความ เครียด นะครับ แรงดึง นะครับแรงเฉือน นะครับแรง อัด นะครับ แรงอัด แล้วก็มาคำนวณโครงสร้างนะครับโครงสร้างนะครับคำนวณโครงสร้าง แล้วก็จะเกี่ยวในเรื่องของหน่วย นะครับหน่วยหน่วยที่ใช้กับพวกนี้นะครับใช้สัญลักษณ์หน่วยอะไร สัญลักษณ์หน่วยอะไรพวกนี้นะครับ นะครับ ในการคำนวณนะเพื่อนะครับเพื่อไปทำอะไรเพื่อไปออกแบบ โครงสร้าง ต่างๆนะครับให้เกิดอะไร ความ ปลอด ปลอดอะไรครับปลอดภัยนะครับปลอดภัยนะครับสำหรับหลักการทั่วไปก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้า นักศึกษาอยากได้ความรู้เพิ่มเติมครับก็ในหนังสือเรียนนะครับวิชาความแข็งแรง ของวัสดุนะครับรหัส สามศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า นะครับผู้แต่งเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอนันต์วงศ์กระจ่างนะครับก็คือเราจะใช้หนังสือเรียนวิชานี้ นะครับหนังสือเรียนเล่มนี้นะครับก็มีข้อสงสัยอะไรก็ติดต่ออาจารย์นะครับตาม นี้นะครับ Facebook หรือโทรมาก็ได้นะครับอาจารย์ยินดีให้คำปรึกษาครับขอบคุณครับ